หากไม่มีเพื่อนที่ดีอยู่คนเดียวดีกว่า พระพุทธเจ้าสอนว่า ถ้าบุคคลไม่มีมิตรสหายเสมอหรือดีกว่าตน พึงเที่ยวไปผู้เดียวเหมือนนอแรดฉันนั้น คำว่าเสมอหรือดีกว่าในที่นี้ไม่ได้หมายถึงฐานะชาติตระกูลหรือการศึกษา แต่หมายถึง เป็นผู้มีคุณธรรมศีลธรรม ถ้าหาเพื่อนที่ดีไม่ได้หรือมีเพื่อนน้อยอาจเป็นด้วยอุปนิสัยของเรา หรือไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็ให้เราทำอะไรด้วยตนเอง เช่นเดินทางคนเดียวไปปฏิบัติธรรมคนเดียวหรืออยู่คนเดียวเป็นโสดเราต้องรู้จักพอใจในชีวิต แม้ว่าจะไม่มีคู่ก็ไม่เป็นไร เราก็อยู่ได้ด้วยตนเอง มีตนเองเป็นที่พึ่งแห่งตน พระพุทธเจ้าตรัสว่าความรักเสมอตนไม่มี ความหมายว่าเราต้องรู้จักรักและเมตตาต่อตนเอง รักษาจิตใจตัวเองให้มีความสุขความสบายใจ สาธุ